สวัสดีครับรายการทุกทิศทั่วไทยมาแล้วครับพบกับผมกฤนายมีชัยรายการที่จะนำคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่หลากหลายรอบเมืองไทยแล้วก็ไม่ไกลจากตัวคุณนะครับเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 15:30 น.ถึง 16 น.ทางช่องไทย PBS แล้วก็คุณผู้ชมนะครับยังสามารถติดตามชมรายการทางสื่อออนไลน์พร้อมกันนะครับได้ที่แฟนเพจ Facebook ทุกทิศทั่วไทยด้วยครับอากาศเดือนเมษายนนะครับร้อนกันทั่วหน้าทุกที่เลยนะครับแต่ว่าก็มองให้เป็นเรื่องดีว่าอย่าร้อนใจตามก็ได้เพราะว่าอย่างน้อยนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำก็คึกคักกันมากเลยนะครับมีให้เลือกไปเที่ยวกันนะครับออกไปในบรรยากาศนั้นก็ถือว่าสว่างสดใสดีครับส่วนวันนี้ครับก็มีแนวทางอาชีพหารายได้เป็นวิถีชาวบ้านนะครับที่หลบร้อนทำกันในร่มได้ที่ไม่ต้องออกไปเจอแดดด้วยครับ กลุ่มผู้เลี้ยงหนูนาจังหวัดกาฬสินธุ์รวมตัวเลี้ยงหนูนายักษ์ส่งขายรับกระแสลูกค้าที่ยังนิยมไม่มีตก สันสนีแสวงศรีพาดูชาวบ้านนครพนมรวมกลุ่มเลี้ยงปลาเผาะในกระชังขายดีจนเลี้ยงไม่ทันและทำเมนูเด็ดก๋วยเตี๋ยวปลาเผาะ เปิดกลเม็ดชาวบ้านจังหวัดนครราชสีมาใช้วิธีล่อดักจับแมงจีซอนไม่ต้องออกไปลุยโคลนขุดดินหาให้เหนื่อย กระแสการเลี้ยงหนูนายังดีไม่ตกจริงๆนะครับหลายพื้นที่ก็เลี้ยงขายดีกันทั่วหน้านะครับเพราะว่าทำอาหารได้หลากหลายก็เลยต้องยิ่งพัฒนาจุดเด่นของหนูนาแต่ละที่ให้เด่นๆนะครับอย่างที่กาฬสินธุ์นะครับมีหนูนายักษ์ตัวเบอร์เรอร์ครับหนักได้ถึง2กิโลกรัมต่อตัวเลยทีเดียวครับ ถ้ามองอยู่ในบ่อเป็นตัวๆก็คงยังมองไม่ออกว่าใหญ่ไหมนะครับแต่ว่าพอมาถือให้เห็นชัดๆเทียบกับตัวคนแล้วถึงได้เห็นว่าหนูนาตัวใหญ่กว่าหนูนาทั่วไปมากนะครับเพราะว่าโตเต็มที่แล้วก็หนักถึง2กิโลกรัมเป็นฝีมือของการรวมตัวของผู้เลี้ยงหนูนาในพื้นที่อำเภอต่างๆของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ใช้ชื่อกันว่าทีมเพชรน้ำดำมาเพาะเลี้ยงหนูนาเป็นอาชีพเสริม นายธนากรศรีเหราเจ้าของปฐมพรฟาร์มหนูพุกใหญ่สมเด็จเป็นประธานกลุ่มเพาะเลี้ยงหนูนาทีมเพชรน้ำดำนะครับอยู่ที่ตำบลสมเด็จอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เล่าว่าหนูพุกหรือว่าหนูนาที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนานะครับปัจจุบันนี้ก็ลดน้อยลงไปเยอะจึงเปิดฟาร์มเพาะเลี้ยงหนูนาเมื่อสัก 3-4 ปีก่อนแล้วก็ขายดีจนเพาะไม่ทันนะครับก็เลยไปชวนกลุ่มเพื่อนๆที่ก็เพาะเลี้ยงหนูนามารวมกลุ่มกันนะครับช่วยกันเลี้ยงในท่อซีเมนต์ซึ่งหนูนาจะโตเต็มที่เพียง 3-4 เดือนนะครับก็จะหนักประมาณตัวละ 7 ขีดถึง 2 กิโลกรัมก็มีครับก็พร้อมส่งจับขายได้แล้วก็กำลังเตรียมขยายพื้นที่เลี้ยงเพิ่มด้วย
โดยรวมบ่อตอนนี้มีอยู่ประมาณ 90 บ่อนะครับบ่อหนู 1 บ่อเลี้ยงอยู่ประมาณ 3 ตัว คือพ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็มีลูกหนูด้วย คิดว่าน่าจะได้ขยายเพิ่มมากขึ้น ประมาณถึง200บ่อนะครับ ในส่วน ที่ตั้งเป้าไว้200บ่อคิดว่าให้เพียงพอต่อตลาดนะครับแล้วก็ตลาดพ่อแม่พันธุ์ตอนนี้เกษตรกรหรือว่าคนที่สนใจเลี้ยงเนี่ยค่อนข้างจะ เข้ามาศึกษาเยอะ ตรงนี้ก็อยากแนะนำ
การเลี้ยงหนูนา1ตัวนะครับจะมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยประมาณ50 บาทและหากขายเป็นหนูเนื้อจะอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 200-250 บาทแต่ว่าถ้าขายเป็นแบบพ่อแม่พันธุ์นะครับจะได้ราคาที่ดีกว่าด้วยก็คือชุดละ 700-2,000 บาทนะครับก็เป็นพ่อพันธุ์1ตัวแล้วก็แม่พันธุ์2ตัวก็ถือว่าได้กำไรสูงมากนะครับขณะที่ความต้องการของตลาดก็ยังมีมากเช่นกันนะครับก็เลยมีรายได้จากการขายหนูนาเฉลี่ยรายได้หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายต่างๆออกไปแล้ว 10,000 ถึง 20,000 บาทต่อเดือนเลยครับ ทางกลุ่มก็บอกว่าตอนนี้ครับปริมาณหนูนาที่เลี้ยงนั้นยังไม่เพียงพอครับโดยเฉพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าแม้แต่หนูเนื้อก็ต้องสั่งจองกันล่วงหน้าเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีเมนูยอดนิยมอย่างเช่นหนูย่างหนูอบโอ่งด้วยครับ จากการเลี้ยงหนูครับไปดูการรวมกลุ่มเลี้ยงปลาเผาะเป็นปลาเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับชาวตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองนครพนมนะครับเพราะว่าเขารวมกลุ่มการเลี้ยงปลาเผาะในกระชังขายดีจนเลี้ยงไม่ทันอีกเช่นกันนะครับพร้อมกับไปชิมเมนูจากปลาเผาะอย่างก๋วยเตี๋ยวปลาเผาะแห่งเดียวในไทยด้วยติดตามกับคุณสันสนีแสวงศรีครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองนครพนมค่ะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชมการเลี้ยงปลาเผาะในกระชังนะคะซึ่งปลาเผาะเนี่ยก็เป็นสัตว์น้ำประจำจังหวัดนครพนมค่ะซึ่งที่นี่เขาก็มีการรวมกลุ่มกันเลี้ยงสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดีหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าตาของปลาเผาะว่าเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ได้ชมกันแน่นอนค่ะแต่เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะคะว่าดิฉันเนี่ยจะสามารถเดินลงไปในกระชังปลาได้ไหมจะรับน้ำหนักดิฉันได้ไหมต้องมาลุ้นกันค่ะ กว่า 2 ปีแล้วที่ชาวตำบลอาจสามารถรวมกลุ่มเลี้ยงปลาเผาะในกระชังเพื่อสร้างรายได้บริเวณริมแม่น้ำโขงภายใต้ชื่อกลุ่มผู้เลี้ยงปลากระชังแม่น้ำโขงวัดสิริและวัดทุ่งประชานาถตำบลอาจสามารถปัจจุบันมีสมาชิกกลุ่ม 30 คน พี่ประสาทพรหมมาประธานกลุ่มบอกว่าเริ่มเลี้ยงปลาเผาะมากว่า 20 ปีแล้วโดยเป็นคนแรกๆในพื้นที่ที่หันมาเลี้ยงปลาเผาะในกระชัง
เรื่องเลี้ยงปลาเผาะแหละครับ แต่ก่อนเกษตรกรต้องยังไม่มีกระชังปลาต้องไปจับ ตามน้ำโขงแล้วก็จับได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น ไม่มีการงอกเงย บางคนถ้าบางคนโดนฟุกๆเจอ ปลาเข้าเป็นฝูงก็อาจจะโชคดีหน่อยบางคนก็ไม่ได้ก็เลยมาคิดกันว่า เออเราทำยังไงถึงจะ เพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกร ก็เลย ทำกระชังครั้งแรก ก็ซื้อลูกปลาจากชาวประมงตัวละ2 บาท ก็เอาเข้ามาขุนในกระชังนะครับขุนในกระชังปีแรกก็ ยังได้กำไรไม่มากเพราะว่าเราต้องมีค่าเสื่อมสภาพด้วย ค่ากระชังค่าอะไรต่างๆพอปีที่2ก็อาจจะได้มากนิดหน่อย พอปีที่3เราก็ได้เต็มเลยที่เราก็ขยายกระชังออกกระชังออก
จริงเหรอพี่
ไม่หากคนใหญ่กว่าเราก็เคยมาครับ
มันดูเป็นเหล็กแบบว่า
ได้ครับ
อ่อนมากเลยเหล็กไม้เลยเหรอพี่
มันยืด
คุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะหน้าตาของปลาเผาะนะคะอันนี้ จะไม่อยู่สุขนิดนึงนะคะเพราะว่าอยากจะลงน้ำแล้วปลาเผาะนะคะอันนี้
ครับ
เราจะเห็นว่าตัวปลาเนี่ยจะตัวใหญ่มากนะคะแล้วก็จะเป็นปลาที่ไม่มีเกล็ดนะคะแล้วพี่เขาบอกว่าโตเต็มที่เนี่ยก็คือหนักประมาณ7 กิโลกรัมค่ะแต่ที่เราเห็นตรงนี้คือ3 กิโลกรัมโอ้โหเลี้ยงไปอีกกี่เดือนพี่กว่าจะจับขายได้
ครับครับ อีกประมาณ5 เดือนครับ
5 เดือนโอ้โหเรียกว่าตัวใหญ่จริงๆเลยค่ะเดี๋ยวต้องถามพี่ประสาทนิดนึงว่า
ครับ
ปลาเผาะนี่มันมีที่มาที่ไปยังไงพี่
ปลาเผาะนี้แต่ก่อนนะ เป็นปลาอยู่ในแม่น้ำโขง
ค่ะ
แล้วก็ จับยาก เพราะว่าเกษตรกรเขาจะเจอตัวเล็กแล้วเขาก็จะกินเลยนะ เราก็เลยเอามาขุนถึงจะได้ตัวใหญ่ครับแต่ถ้าปล่อยเป็นธรรมชาติก็
ค่ะ
เกษตรกรพวกประมงนะเขาจะวางข่ายตาเล็ก ก็จะมี ประมงมาตักเตือนว่ากล่าวบางคนทำผิดก็จะโดนจับ
ค่ะ
ครับ
ปลาเผาะเป็นปลาน้ำจืดเรียกอีกชื่อว่าปลาโมงเป็นปลาตระกูลเดียวกับปลาสวายที่มีส่วนหัวกลมมนส่วนท้องไม่มีสันมีเมือกมากชอบอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่มีออกซิเจนละลายน้ำสูงโดยเฉพาะในแม่น้ำโขงพี่ประสาทบอกว่าปลาเผาะจะมีทั้งหมด2สายพันธุ์ได้แก่พันธุ์หัวแหลมและพันธุ์หัวใหญ่ซึ่งเกษตรกรที่นี่จะนิยมเลี้ยงพันธุ์หัวใหญ่และเห็นว่าปลาเผาะมีชื่ออีกชื่อว่าเป็นปลาโมงเหรอพี่
ปลาโมงครับ
ปลาโมง
ภาษาพื้นบ้านแล้วแต่พื้นบ้านเขาจะเรียกแต่ที่นครพนมนี่เรียกปลาเผาะ ครับแต่เป็นภาษาราชการก็ปลาโมงครับ
ค่ะ
ปลาเผาะมีนิสัยดุร้ายเพราะว่าเป็นปลากินเนื้อ ครับ ถ้าปลาตัวเล็ก เขาจะกินตัวเล็กก็จะกินพวกถ้าปลากินกุ้ง กินแมลงเล็กๆครับเป็นปลากินเนื้อสามารถเพิ่มไขมันให้ตัวเองได้ครับดุครับ
ค่ะ
แต่เราเอามาเลี้ยงอยู่ในนี้ก็สามารถที่จะจับได้เชื่องครับ
ปลาเผาะที่เกษตรกรเพาะเลี้ยงในกระชังจะเป็นปลาลูกผสมโดยจะนำปลาเผาะแท้จากแม่น้ำโขงมาผสมพันธุ์กับปลาสวายค่ะ พี่
เป็นปลาเผาะ
ปลาเผาะ
ปลาโมงน้ำโขงโดยตรง
โดยตรง
ยังไม่ได้ผสมยังไม่ได้ข้ามสายพันธุ์ครับ
จะมีลักษณะยังไงพี่
มีลักษณะหัวใหญ่ หัวใหญ่เงี้ยงแหลม หางจะเป็นสีขาวครับหางปลายหางจะขาวท้องขาวครับตัวจะเป็นสีเทา
ค่ะ
แต่ถ้าผสมแล้วตัวจะเป็นสีดำๆ
อ๋ออย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ที่จับโชว์นี่คือเป็นปลาพันธุ์ผสมปลาเผาะที่ผสมกับปลาอะไรพี่
พันธุ์ผสม ผสมกับสวายครับ
ผสมกับทำไมเราถึงเอามาผสมกับสวาย
เพราะ สวายนี่เขาจะไข่ดก แต่ ปลาโมงนี่เนื้อจะขาว สวายนะเนื้อเหลืองเราไม่เอา เราเอาแต่น้ำเชื้อของเขาเพราะเอาไข่ดกแล้วเอาปลาเผาะ ของเรานี่ผสม เพราะว่าเกษตรกรต้องการปลาเนื้อเหลืองอื่นเนื้อขาวครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสวายเนี่ยเนื้อเหลืองไม่ชอบ ราคาจะถูก สวายโลนึงก็30 กว่าบาท
ค่ะ
แต่ถ้าผสมแล้วขายโลละ100 ถึง 120 บาท
ปลาเผาะจะใช้ระยะเวลาการเลี้ยงประมาณ 9-12 เดือนจึงจะจับขาย การลงทุนครั้งแรกต่อกระชังประมาณ 50,000 บาทค่ะ สามารถเลี้ยงปลาเผาะได้ประมาณ 1,000 ตัว เกษตรกรผู้เลี้ยงยังลดต้นทุนด้วยการผลิตอาหารเอง โดยได้วัตถุดิบจากห้างสรรพสินค้าในพื้นที่ที่เป็นโครงไก่เนื้อหมูที่หมดอายุนำมาแปรรูปค่ะ โดยใช้โครงไก่ผสมกับรำข้าวและเกลือปั่นรวมกันตากแดดให้แห้ง 2-3 ชั่วโมง ซึ่งอาหารจะทำวันต่อวัน และจะให้อาหารวันละครั้งคือช่วงเที่ยงค่ะ ปัจจุบันพื้นที่การเลี้ยงปลาเผาะของกลุ่มมีทั้งหมด 500 กระชัง สร้างรายได้ให้กับสมาชิกเป็นอย่างดีค่ะ
อย่างแรกก็คือได้อาชีพที่มั่นคงนะคะได้อาชีพให้มั่นคงให้กับตัวเองได้ทำให้ชุมชนที่เข้มแข็งขึ้นให้ชุมชนมีรายได้นะคะ
แล้วเรารู้สึกว่าการเลี้ยงปลาเผาะนี่มันยากไหมคะพี่
ไม่อะค่ะไม่ยากเลยค่ะ มันเลี้ยงไปแบบว่าเราได้รับการสืบทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ เราได้ประสบการณ์ตรงนั้นมาเราก็เลี้ยงมาเรื่อยๆนะคะ
ตอนนี้รู้สึกว่าอยู่ในกลุ่มของชุมชนของเรานี่จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าแต่ก่อนนะก็ไม่มีใคร เป็น ทำแบบของตัวใครตัวเรานะแต่ตอนนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ เราสามารถที่จะเกื้อหนุนเวลา ทำอะไร ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันได้ครับ
ผลผลิตปลาเผาะภายในจังหวัดนครพนมเฉลี่ยปีละ 275 ตัน มูลค่า 27 ล้านบาทต่อปี ถือเป็นปลาประจำจังหวัดนครพนมค่ะ มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาส่งเสริมและสนับสนุน
ทางจังหวัดได้มีงบประมาณนะครับสนับสนุน ในการเลี้ยงปลาเผาะนะครับให้กับกลุ่มผู้เพาะเลี้ยงครับเป็นประจำต่อเนื่องในทุกปี นะครับ แล้วก็ มีการจัดตั้งกลุ่ม นะครับเป็นสหกรณ์ ผู้เพาะเลี้ยง ปลานครพนมจำกัด มีการรวมกลุ่มตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน และก็เอากลุ่มนี้ครับเข้าไปจดเป็น ชุมชนประมงท้องถิ่นผู้เพาะเลี้ยงปลา อำเภอตำบลอาจสามารถครับ ซึ่งเหล่านี้ครับจะทำให้การเลี้ยงนะครับ ปลาเผาะจะ สามารถจะเป็นการเลี้ยงที่ยั่งยืนต่อไปได้ครับ
คุณผู้ชมคะถ้ามาที่นี่แล้วแล้วถ้าไม่ได้ชิมเมนูจากปลาเผาะเนี่ยก็เหมือนมาไม่ถึงค่ะซึ่งที่ดิฉันกำลังทำอยู่ก็คือการทำก๋วยเตี๋ยวปลาเผาะมีที่นี่ที่เดียวที่จังหวัดนครพนมค่ะซึ่งปลาเผาะก็เป็นปลาที่เลี้ยงจากในกระชังที่เราไปดูมาเมื่อกี้ค่ะคุณผู้ชม น่ากินมากๆเลยค่ะ ตักเยอะๆเลยนะคะเนื้อปลา พี่นัทเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงปลาเผาะจึงได้คิดริเริ่มนำปลาเผาะมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะใช้ปลาขนาดตัวละ1 กิโลกรัมจะได้เนื้อปลาที่พอดีสวยงาม
ก็คือเราคิดเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ คือปกติเราขายก๋วยเตี๋ยวหมูอยู่แล้วอะค่ะ ก็ ปลาเราเลี้ยงปลาเองด้วยเนี่ยค่ะ ก็เลยเพิ่มเมนูเป็นก๋วยเตี๋ยวปลาเผาะค่ะ
ค่ะ และเห็นบอกว่าก๋วยเตี๋ยวปลาเผาะมีที่นี่ที่เดียวเลยจังหวัดนครพนม
ใช่ค่ะ ร้านแรกแล้วก็ร้านเดียวในจังหวัดค่ะ
ค่ะและตรงนี้คือจุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเรามีจุดเด่นยังไงบ้างพี่
ปลาสดค่ะ
ปลาสด
ค่ะ
ปลาวันต่อวันเลยที่เอามาทำ
ใช่ค่ะทำวันต่อวันค่ะ
แล้วมันจะแบบไม่มีกลิ่นคาวปลาอะไรอย่างงี้เหรอพี่
ใช่ค่ะ ไม่มีกลิ่นค่ะ ลูกค้ากินจะประทับใจค่ะ
ค่ะและนอกจากก๋วยเตี๋ยวปลาเผาะแล้วก็ยังมีตรงนี้ลวกจิ้ม
ค่ะปลาลวกจิ้มค่ะ
ปลาลวกจิ้ม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่คนนิยม
ใช่ค่ะ ลูกค้ามาจะต้องสั่งปลาลวกจิ้ม
ค่ะเนื้อปลาเผาะ เรียกว่าวันนี้คุ้มค่าจริงๆค่ะได้เห็นทั้งปลาเผาะตัวเป็นๆและยังได้ลองชิมเนื้อปลาเผาะแบบสดๆหากใครที่สนใจอยากจะมาศึกษาดูงานเรื่องของการเลี้ยงปลาเผาะในกระชังพี่ๆที่นี่ก็ยินดีให้คำแนะนำหรือจะติดต่อผ่านทางสำนักงานประมงจังหวัดนครพนมก็ได้เช่นกันค่ะ
คุณสันสนีก็บอกว่าได้ลองชิมเนื้อปลาเผาะครั้งแรกก็ติดใจในรสชาติเลยนะครับแล้วก็นอกจากปลาเผาะแล้วพี่ประสาทนั้นก็ยังบอกว่ายังมีปลานอกกระชังจากธรรมชาติที่สามารถจับขายสร้างรายได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ ผมมีภูมิปัญญางานช่างที่เขาช่างคิดช่างทำของชาวบ้านมาให้ดูกันนะครับกับการล่อจับแมงจีซอนด้วยการไปอัดเสียงแมงจีซอนใส่เครื่องขยายเสียงเปิดเป็นตัวล่อนะครับโดยชาวบ้านก็พากันออกไปจับกันตอนกลางคืนนะครับไม่ต้องไปตากแดดร้อนๆกันด้วยอยู่ที่นครราชสีมาครับ วิธีการล่อจับแมงจีซอนก็ง่ายเหลือเกินนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขารู้กันแล้วว่าแมงจีซอนนะครับจะชอบส่งเสียงออกมารวมตัวกันก็เลยอัดเสียงแมงจีซอนไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอาไปเปิดผ่านลำโพงไว้ล่อแมงจีซอนได้เลยครับเจ้าแมงจีซอนพอได้ยินเสียงก็ไม่รู้เลยนะครับหลงกลเข้าให้นึกว่าพวกเดียวกันมาร้องเรียกก็พากันบินตามเสียงเข้ามาหาแสงสว่างจากไฟแบล็คไลท์ที่ชาวบ้านเปิดล่อไว้ด้วยแล้วก็บินมาตกลงในถังน้ำที่วางรองไว้ใต้หลอดไฟอีกทีเป็นอันจบเรียบร้อย วิถีชีวิตแบบนี้เป็นของชาวบ้านหมู่บ้านหนองตาโลตำบลโนนแดงอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาครับที่ช่วยให้มีรายได้เสริมในช่วงที่ว่างเว้นจากการทำนาซึ่งหลังจากที่แมงจีซอนบินตามเสียงมาให้จับได้แล้วนะครับก็จะนำใส่ขวดหรือว่าถังน้ำอีกทีหนึ่งซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับจะต้องขยันออกไปลุยโคลนหากันแล้วก็ต้องอาศัยความชำนาญใช้สวิงช้อนแมงจีซอนขึ้นมาจากน้ำด้วยแต่พอมาใช้วิธีการล่อก็ไม่ต้องเหนื่อยครับแถมยังจับได้ง่ายกว่าเดิมครั้งหนึ่งจับได้ตั้ง 5-10 กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าวิธีเปิดเสียงล่อแมงจีซอนนะครับก็ต้องเลือกทำบริเวณใกล้กับพื้นที่นาปรังหรือว่าที่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำธรรมชาติมากนักนะครับและควรใช้ลำโพงแบบฮอนปากแตรเพราะว่าให้เสียงที่แหลมแล้วก็สูงเหมือนกับเสียงแมงจีซอนมาร้องหาพวกเลยครับ เมื่อจับแมงจีซอนมาได้แล้วนะครับก็จะนำไปคั่วกินกันในครอบครัวหรือว่าถ้าหากเหลือก็จะมีพ่อค้าเข้ามารับซื้อถึงในหมู่บ้านนะครับได้กิโลกรัมละตั้ง 150-200 บาทครับ ปกติแล้วแมงจีซอนจะเป็นแมงที่จับได้ยากนะครับเนื่องจากว่าวงจรชีวิตส่วนใหญ่จะขุดรูอาศัยอยู่ที่ในใต้พื้นดินนะครับจะออกมาเพื่อหาอาหารหรือว่าเพื่อผสมพันธุ์กันเท่านั้นส่วนรสชาตินั้นนะครับของแมงจีซอนก็บอกว่าจะมีรสมันเหมือนกับตั๊กแตนแล้วก็มีโปรตีนสูงกินได้ทั้งตัวนะครับ มีไข่เค็มใบเตยที่เป็นสูตรพิเศษของชาวจังหวัดสตูลนะครับที่ได้ไข่แดงรสกลมกล่อมเพื่อผลิตเป็นสินค้าส่งให้กับหนุ่มพิการในชุมชนได้ออกตระเวนขายไข่เค็มไปสร้างรายได้เพื่อช่วยเหลือกันด้วยครับ ให้ดูไข่ดาวที่ทอดจากไข่เค็มกันก่อนเลยนะครับสีไข่แดงสวยน่ากินมากส่วนไข่ขาวนั้นก็ไม่เค็มจนเกินไปด้วยครับนี่เป็นสูตรของสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มต่อหมากบ้านทุ่งพักตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลที่ทำไข่เค็มใบเตยภายใต้แบรนด์น้องเวทไข่เค็มเตยหอมบ้านทุ่งพักหรือว่านายณรงค์เดชจันสุขที่เป็นหนุ่มที่แม้ร่างกายจะมีอุปสรรคนะครับแต่ว่าขยันทำมาหากินตระเวนขี่สามล้อเก็บขวดขายก็จะได้มีไข่เค็มไว้ขายเพิ่มด้วย นายคมเดชศรีประสมอายุ 61 ปีเป็นประธานกลุ่มนะครับเล่าว่าคิดจะหาอาชีพให้น้องเวทจนได้วิธีการทำไข่เค็มใบเตยก็ใช้ไข่เป็ดจากชาวบ้านในพื้นที่ด้วยกันนะครับรับซื้อมาแผงละ120 บาทแล้วก็ทำไข่เค็มเป็นสูตรพิเศษก็คือใช้แป้งใบเตยแทนดินสอพอง
ระยะเวลาการหมักไข่เค็มตัวนี้มันยาวกว่าไข่เค็มที่ผมศึกษาตัวอื่นทำให้ ระยะเวลามันได้ดูดซับกลิ่นจากใบเตยเข้ามาเวลาทอดหรือต้มจะมีกลิ่นหอมใบเตยเข้ามา ให้รับรสได้ว่ามันมีหอมใบเตยจริงๆครับ
สิ่งหนึ่งก็คือ
เริ่มจากความแปลกใหม่ครับแปลกใหม่ของไข่เค็มที่ที่อื่นก็ทำมีจากดินจากแกลบจากดินสอพองแต่สูตรที่เขาแนะนำผมมา ใช้เป็นแป้ง มีใบเตยและเกลือผสมในอัตราส่วนที่ปั้นได้
ส่วนบรรจุภัณฑ์นะครับก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์นำกาบหมากที่มีอยู่แล้วในพื้นที่ครับมาแปรรูปเป็นเรือแล้วก็แพ็คอย่างสวยงามด้วยส่งขายราคาแพ็คละ 50-100 บาทนะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็จะให้น้องเวทไว้เป็นทุนเลี้ยงครอบครัวต่อครับ ถือว่าเป็นชุมชนเข้มแข็งที่มองเห็นศักยภาพของผู้พิการด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้มองว่าเป็นผู้ที่ขาดโอกาสที่น่าสงสารแต่ยังเห็นความมุมานะของผู้พิการที่สามารถทำงานประกอบอาชีพได้ตามที่สภาพร่างกายเอื้ออำนวยนะครับก็จะได้มีส่วนรับผิดชอบวิถีชีวิตของตัวเองด้วย ส่วนการแบ่งเวลาไว้ฝึกฝนทักษะหารายได้เสริมเป็นเรื่องที่หลายๆคนกำลังมองหาลู่ทางกันไม่น้อยเลยนะครับวันนี้ก็มีตัวอย่างการทำขนม2เรื่องนะครับจากความช่างคิดช่างทำที่อยู่ภายในบ้านได้จุดเด่นของตัวเองด้วยครับมีทั้งข้าวเหนียวมูล7สีแล้วก็เค้กกล้วยน้ำว้า เรียกว่าเป็นเรื่องกล้วยๆเพราะว่าเห็นกล้วยน้ำว้าภายในบ้านที่เหลืออยู่หวีเดียวครับแต่ว่าไม่มีใครกินสักทีจนจะสุกงอมต้องทิ้งก็เลยคิดลองนำมาทำเป็นเค้กกล้วยน้ำว้าที่ให้ต่างจากเค้กกล้วยหอมที่มีอยู่แล้วด้วยฝีมือของนักศึกษาจังหวัดพิษณุโลก นางสาวสิริมาแสงทองคำอายุ 20 ปีเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกก็เล่าว่ากว่าจะได้เค้กกล้วยน้ำว้ารสอร่อยแบบนี้ครับก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องกล้วยๆซะทีเดียวเพราะว่าต้องไปปรับสูตรส่วนผสมบางอย่างเพื่อให้ได้ขนมเค้กกล้วยน้ำว้าชิ้นใหญ่เต็มคำหวานธรรมชาติเหนียวนุ่มกำลังดี
แรกๆก็ทำกินเองก่อน
อืมเป็นไงบ้างฮะรสชาติเป็นไง
ไม่ได้เลยค่ะ
อืม
ไม่ค่อยได้เลย
อืมแล้วเราต้องปรับปรุงยังไงมันจะถึงมาได้อะ
ก็ลองไปหาสูตร เพิ่มอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาปรับเปลี่ยนเองปริมาณอะไรอย่างนี้
อืม อืม ก็คือเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ต
ใช่ค่ะแล้วก็ลองหลายๆรอบด้วย
ลองหลายรอบเลย
กว่าจะได้ค่ะ
ขนมเค้กกล้วยน้ำว้าขายแค่ชิ้นละ5 บาทนะครับและตอนนี้สิริมากับแม่ก็ต้องช่วยกันทำภายในบ้านให้ทันที่ลูกค้าสั่งด้วยและน้องสิริมายังต้องออกไปเป็นผู้ช่วยแม่ครัวตั้งแต่เย็นจนถึงเที่ยงคืนอีกนะครับเพราะว่าต้องหารายได้เสริมระหว่างเรียนไปด้วย ส่วนสาวเจ้าพนักงานเทศบาลตำบลไร่ใหม่อำเภอสามรอยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ใช้เวลาว่างวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับทำข้าวเหนียวมูล7สีกินกับมะม่วงหรือว่าผลไม้อื่นๆแล้วก็ใช้สีจากธรรมชาติได้สีสันที่เด่นสะดุดตาถูกใจลูกค้าครับ นางสาวลัดดาศักดาเดชฤทธิ์อายุ50ปีบอกว่าเดิมทีนะครับคิดจะทำข้าวมันไก่เป็นสีต่างๆก่อนแต่ว่าเห็นว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มีหน้ามะม่วงออกมาเยอะก็เลยทำข้าวเหนียวมูล7สีขึ้นมาแทนทดลองนะครับสูตรผสมสีด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับใช้สีจากธรรมชาติหมดเลยด้วยทั้งดอกอัญชันดอกกระเจี๊ยบเป็นต้น และที่พิเศษนะครับก็คือนำชาไทยมาผสมได้ทั้งสีและก็กลิ่นหอมของชาอีกด้วยและยังมีน้ำราดอีก3อย่างนะครับก็คือน้ำราดที่เป็นหัวกะทิแบบทั่วไปนะครับแต่มีน้ำราดชาไทยแล้วก็ชาเขียวเพิ่มเติมเข้ามา ส่วนราคาขายก็ไม่แพงนะครับ1กล่องจะมี4สีราคาเพียง30 บาทจะทำเฉพาะช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ นอกจากจะทำข้าวเหนียวมูลไว้กินกับมะม่วงแล้วนะครับพี่รัตดาก็ยังบอกว่าจะต่อยอดทำต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผลไม้บ้านเรายังมีอีกเยอะนะครับไว้กินกับข้าวเหนียวมูลได้ทั้งปีครับ สถานการณ์โควิด -19 ที่ยังยาวนานกว่าที่คิดนะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ด้วยธุรกิจหลายประเภทก็ต้องปรับตัวตามนะครับอย่างปางช้างที่ได้รับผลกระทบมากันนานนะครับก็ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเลยก็เลยต้องปรับจากปางช้างมาเป็นคาเฟ่รับนักท่องเที่ยวเท่าที่มีครับ จากเดิมที่เคยมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมมาเที่ยวปางช้างขี่ช้างชมวิวกันนะครับแต่เมื่อไม่มีนักท่องเที่ยวมาเหมือนเคยจึงต้องปรับตัวจากปางช้างเป็นบ้านช้างคาเฟ่เปิดให้นักท่องเที่ยวมาชมถ่ายรูปกับช้างให้อาหารช้างแทนนักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งเป็นลูกค้าหลัก นางสาวเกวลีคงสิริผู้บริหารปางช้างที่บ้านช้างคาเฟ่หมู่ 4 ตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่ก็เล่าว่าวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมาครับจากที่เคยมีช้างเกือบ 20 เชือกแล้วก็พนักงานคนเลี้ยงช้างรวมกว่า 50 คนนะครับก็ต้องปรับลดพนักงานคนเลี้ยงช้างลงโดยคนเลี้ยงช้าง 1 คนจะดูแลช้าง 2 เชือกแล้วก็ขายช้างบางเชือกออกนะครับเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายด้วยและพยายามหาทางลดรายจ่ายสร้างรายได้ทดแทน
แล้วก็ ก่อนที่จะเป็นคาเฟ่ค่ะทำมาหลายอย่างมากก็คือเปิดร้านอาหารเพื่อมาจุนเจือตรงนี้ ขายกระดาษจากขี้ช้างเปิดเพจขายกระดาษจากขี้ช้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำ จนถึงตอนนี้ค่ะคิดว่ากับแฟนนะคะว่าเราต้องทำอะไรเพิ่มแล้วค่ะมันไม่ทันมันไม่พอก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นคาเฟ่ซึ่งก็นำช้างมาเป็นจุดขายก็เป็นบ้านช้างคาเฟ่อย่างตอนนี้ค่ะ
ส่วนอาหารของช้างที่ยังต้องกินเท่าเดิมนะครับก็พยายามจะลดรายจ่ายด้วยการออกตระเวนหาซื้ออาหารช้างแบบเหมาสวนอย่างเช่นพวกต้นสับปะรดหรือว่ากล้วยจากสวนของชาวบ้านนะครับเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายเพราะว่าช้างหนึ่งเชือกนะครับจะต้องกินอาหารถึงวันละ300 กิโลกรัมส่วนการเปิดเป็นคาเฟ่ช้างก็พอจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาบ้างนะครับทำให้ยังพอมีรายได้ดีกว่าต้องหยุดกิจการ ความหวังของบรรดาผู้ประกอบการเมืองท่องเที่ยวหลักๆที่ต้องอาศัยนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับอย่างภูเก็ตกระบี่ก็บอกว่าหลังจากที่เปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาฉีดวัคซีนครบ2เข็มนะครับสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ก็น่าจะทำให้มีคนนั้นเริ่มกลับมาท่องเที่ยวกันบ้างนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการทุกทิศทั่วไทยในวันนี้ครับคุณผู้ชมก็ยังสามารถติดตามรับชมรายการทุกทิศทั่วไทยย้อนหลังนะครับได้ที่แฟนเพจทุกทิศทั่วไทยแล้วก็ในแฟนเพจก็จะยังมีการอัปเดตการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าวรวมทั้งการทำ Facebook Live ในทุกวันศุกร์ด้วยนะครับส่วนที่ต้องการจะติดต่อกับทีมงานทางโทรศัพท์นะครับก็หมายเลข 02 790 2571 นะครับ และทุกทิศทั่วไทยวันนี้ครับเราจะลากันด้วยภาพกระทิงป่าสุดเชื่องที่ชาวบ้านเขารู้จักกันดีครับก็ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าทองดีที่หนีร้อนมาแวะพักที่สวนไผ่ลุงโชคอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับก็มักจะลงมาหากินในช่วงหน้าแล้งที่สวนลุงโชคเป็นประจำหลายปีแล้วจนกลายเป็นขวัญใจของชาวบ้านนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเพราะว่ามีนิสัยเชื่องใจดีแล้วก็ไม่เคยทำร้ายใครด้วยครับแล้วกลับมาพบกับรายการทุกทิศทั่วไทยได้ใหม่ครับรายการที่ย่อเมืองไทยมาไว้ใกล้ๆคุณวันนี้หมดเวลาแล้วผมและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีสบายดี ประเทศไทยทุกทิศทั่วไทยจะพาท่านไปเรียนรู้ไปแอวเบิ้งและชมผสานผสมเรื่องราวน่าดู วิถีชุมชนคนสู้ เพื่อนำมาบอกให้โลกรู้ เป็นอยู่อย่างไทย ในวิถีชุมชน